นิ้วกลางอย่างนี้เลยลูก นิ้วให้มันสวยงามลูก
เครียดกับกันด้วย
อ่าต่อปุ๊บ
ค่ะ
ระหว่างที่เขากินเราก็ถามเขาไปได้ มือปล่อยไปไม่ต้องไปอย่างนั้นอ่า
แล้วตกลงน้องเรียมยังคิดถึงบางกะปิอยู่หรือเปล่าคะ
อืม ก็มีบ้างนะคะแต่ว่าอยู่ที่เนี่ย มันมีอะไรให้เรียมทำเยอะแยะไปหมดเลยค่ะเรียมก็เลยไม่ค่อยคิดถึงเท่าไหร่อะค่ะ
ดีเดินเข้ามากอดเขาแล้วก็รับเกาะไหล่จับไหล่เขาแล้วก็ เออแล้วก็ดึงแก้วออกมา
สวัสดี
โอเค
พูดแล้วงูตัง
ก็ก็รวมๆดีขึ้นแล้วนะลองซ้อมอันนี้ให้มัน flow flow ดูอะ
อ่ะตกลงเอาไว้ใช่ไหมคะอีก
โอเค ซ้อมกันเองขอขอซ้อมกันเองนะให้ flow flow แล้วเดี๋ยวครูมาดูอีก
ค่ะ
นะครับ
ทีหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
No matter hey
สวัสดี บาแบดบอยสรัม
โอ้ทำยังไงให้มันพูดแบบนี้อย่างนั้นนะ
สมุสนือ
โอ้โหตีเหรอตีเหรอ
มาได้ตีกะ
เรียมคิงมานี่ สมชายอารวาสแล้วเนี่ย
บ้า
ขนาดกินไอติมไปด้วยแสดงไปด้วยวะ